สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมอาจารย์ ทุกทุกท่านนะครับผมที่รักในการเลี้ยงนกเขานะครับผม มื้อนี้ผมก็มาขอ ให้ชมบรรยากาศแบบ คนมักนกเขาเนาะครับผม มื้อวานนี้ผมก็ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดราว กาดแดดนกนะครับผม ทำเสร็จเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็เลย ล้างกรงล้างหยังล้างขี้นะครับผม ล้างขี้ออกให้มันสะอาดนะครับพี่น้องเติมน้ำนะครับอาหารยังไม่เติมนะครับเพราะเฮากาดแดดเรียบร้อย กาดแดดเรียบร้อยแล้วก็ เฮาก็เอาสิเอาลงมานะครับเรียงไว้แล้วก็เติมคอยเติมอาหารนะครับผมตอนนี้เติมน้ำให้ให้ก่อนนะครับ เติมอาหารให้เพิ่นนะครับผมเติมเสร็จแล้ว เติมเสร็จแล้วเฮาก็เอามาแฝนไว้บุงเก่านะครับผมแฝนไว้ที่เดิมให้เขาได้กินอาหารนะครับผม พอกินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นกาดแดด คิดว่าพอพอประมาณแล้วพอสมควรแล้วเฮาก็เอาผ้านะครับผมเอาผ้ามาคลุมนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ที่ ที่นอนของน้องนะครับผม อืมก่อนอื่นก็เนาะครับผมก็บ่ได้เก่งบ่ได้อิหยังหลายดอกนะครับแต่ใจรักในการเลี้ยงนะครับผมและการใจมักในการต่อนะครับ เวลาออกต่อนี่ก็คือมันคึกคืนแล้วก็มีทีมงาน แล้วก็ได้ไปกินข้าวปลาหนึ่งละแซ่บหลายนะครับผม แล้วก็ไปกับ ลุงแน่นะครับไปกับอาจารย์ท่านอาวุโสรุ่นใหญ่ก็ไปพบกันแล้วก็ไปคุย ไปเว้าไปไปคุยกันไปปรึกษากันว่าเออนกเจ้าขันดีบ่เออนกข่อยขันจังใด อ่านกเจ้าหมานบ่แบบที่เฮาก็ไปคุยกันถือว่าเฮาได้มาพบพ้อกันนำเนาะครับเนาะ อ่ะแนะนำตัวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนก อุดรนะครับผมนกอุดรนะครับบักหานะครับผม <laughs> บักหานี่ก็มาที่หลังเนาะครับถึงเอิ้นเพิ่นบักหานะครับผม ตัวที่ห้าเราจะได้จำง่ายๆนะครับ ก็คือเพิ่นเป็นสองกุ๊กนะครับคารมนะครับผมอันนี้สองกุ๊กเสียงออกประมาณ อ่ากลางนะครับ บ่ใหญ่หลายประมาณกลางพอดีหรือว่า ลดจากกลางลงมาน้อยจะอาจจะเล็กน้อยนึงนะครับ เพิ่นที่คู่บ่ออกขันบ่ไม่ค่อยออกแต่ว่าเวลากาดแดดนี่จะขันออกดีนะครับผมต่อมานะครับ ตัวโปรดเจ้าคำคูณนะครับ อันนี้เป็นนกไล่แล้วนะครับผมที่ได้เห็นแฟนเพจหรือว่า เอฟ ซี ของพี่นวัดนะครับผมจัดให้นะครับ ที่ตอบกันมาว่า อ่าเป็นนกลูกผสมนะครับ อันนี้ที่จริงแล้วไม่ใช่ลูกผสมนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น นกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือลายออกเหมือนบางอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าลายกาเหว่านะครับ อาจารย์บางท่านก็เรียกว่า ลายแหลวนะครับที่จริงแล้วผมตามหลักของผมก็คือผมเอิ้นไล่แหลวนี่แหละมันมันคือแหลวไหลเนาะครับแล้วก็ตาเพิ่นสีน้อย เล็กเป็นปกติแล้วก็ตาเหมือน ไก่ก๋อยไหมครับไก่ก๋อยที่ว่าเวลาอันนี้ไก่ก๋อยเนาะไก่มันก็สิมีก๋อยกับพม่าคือกันนะครับ แล้วก็ ตามันสิออกน้อยๆคือกันนั่นแหละครับผมเพิ่นสิดุเนาะครับ อ่าตัวนี้ก็คือ ตอนนี้ยังไม่ประมูลราคานะครับไม่ประมูลค่า ตัวนี้เจ้าค้ำคูณนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับผม ผมการันตีได้เลยผมเจ้าของนกนะครับแล้วก็ผมเอามานี่ก็คือเป็นนกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมานะครับผมตัวที่สามนะครับบักสองนะครับ เพชรอุดรสองนะครับผมอันนี้เป็นนกกุ๊กเดียวนะครับผม อ่า ตัวนี้สิคู่นะครับ คู่อ่างนะครับตัวนั้นก็คู่อ่างนะครับตัวตัวแรก บักอุดรหาก็คู่อ่างนะครับผม ตัวนี้ก็คู่อ่างนะครับเพชรอุดรสอง ต่อมาครับผม นี่เลยครับ เป็นนก อันนี้ เจ้าสี่นะครับกาญจนบุรีนะครับผมเจ้าสี่ นะครับ กาญจนบุรีนะครับก็คือผมสั่งเสลยเพิ่นมานะครับเป็นนกต่อที่เฉลยที่ต่อมาได้นะครับ ก็คืออาจารย์ ชนะมุน คนจริงใจนะครับ เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้หาโตนะครับ หาโตผมก็เลยคัดขึ้นกรงมาตอนแรกยังไม่เป็นสีนี้นะครับ นะครับผมอันนี้เจ้ามงคลนะครับอันนั้นเจ้าคำคูณอันนี้เจ้ามงคล นะครับ เพิ่นสิมีเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือหลังข้างหลังจะมีด่างนะครับ จะมีด่างที่แบบว่าจุดลักษณะไม่เหมือน นกอื่นแต่เหมือนลูกผสมแต่ที่จริงไม่ใช่เป็นนกป่านะครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าเสียงใหญ่นะครับเสียงใหญ่กว่าหนึ่งกุกนะครับพี่ให้ชมตรงนี้นะครับตรงที่ว่าข้างหลังนะ จะเป็นด่างนะครับดูสังเกตดูนะครับด่าง นี่ครับผมเจ้ามงคลนะครับนี่เจ้ามงคล ต่อมานะครับผม อันนี้เจ้าเพชรอุดรหนึ่งนะครับผม เอามาจากอุดรนะครับ ที่เอิ้นว่าเพชรอุดรก็คือเป็นนกอุดรนะครับ จากอำเภอน้ำโสมนะครับผมตัวนี้ หนึ่งก็คือหมายถึงเอามาตัวแรก <laughs> นะครับผมบอกง่ายๆก็คือเอามาตัวแรกกันเองนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นสิเป็นนกกุกเดี่ยวเสียงใหญ่ครับผม ต่อมานะครับ อันนี้เจ้าปทุมนะครับ เจ้าปทุมเป็นนกต่อนะครับผมเป็นนกต่อ กุกเดียวนะครับหรือว่าลิวลิวเฟื่องนะครับผมลิวเฟื่องนะครับตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ เป็นลูกผสม ผมไม่ชอบเลยลูกผสมนะครับผมไม่ชอบแต่ว่าบังเอิญมีอาจารย์ท่านหนึ่งส่งมาก็เลยได้รับไป นะครับผม บอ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 ถึงบอขาดนะครับที่ผมไม่ชอบลูกผสมก็คือหนึ่งไม่ขาด เวลานกเข้าคือมันจะทิ้งนกนะครับลูกผสมเนี่ย ผมสังเกตมาเยอะแล้วนะครับว่าทิ้งหรือไม่ทิ้งลองดู บางตัวก็ไม่ทิ้งมันก็มีดีมีไม่มีดีนะครับผม อืมมันก็เหมือนกัน แต่ลูกผสมผมบอกเลยเข้านกยากนกเข้ายากนกป่าเข้ายากนะครับมันไม่มีลูกเล่นเหมือนนกป่านกป่าถึงไม่ตามตื้อนะครับผม อันนี้ก็เป็นเจ้าปทุมนะครับเจ้าปทุมต่อมานะครับผม อันนี้ยังล่ะ สีดินเนี่ยนะครับผมเปรียวหน่อย อันนี้เจ้าหลิวตันนะครับ เจ้าหลิวตันนะครับหลิวตันคือ เวลาขันจะไม่มีกุกนะครับผม เวลาขันจะไม่มีกุกอันนี้เจ้าหลิวตันนะครับเสียงเล็กนะครับผมไปหากลางนะครับ ต่อมาครับผม เจ้านินดำนินดำนี่ก็คือหมายถึงนินดำนี่ก็คือลายของเพิ่นสิเป็นออกอ่าดำนะครับ ดำข้างบนหัวจะเหมือนเลขสามตัวยันนะครับผม บนหัวจะเหมือนเลขสามตัวยันคือลายของแกจะไม่เหมือนนก อ่าแบบทั่วไปนะครับจะมีสีดำมาปะปนนะครับผมเพิ่นก็เลยให้ชื่อว่านินดำนะครับ ถึงเรียกว่าอาจารย์ทุกท่านที่เรียกว่านินดำก็คือแบบนี้แหละครับ อ่าบางตัวก็ดำมากนะครับผม ต่อมาครับผม อันนี้นะครับเป็นนกต่อนะครับผมจากอ่าเพชรบูรณ์นะครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือ ซื้อมาไว้ผมก็เลยไปรับช่วงต่อนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ออกเพิ่งเอามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมตอนนี้ อ่าอยู่ที่สิบห้าแดงนะครับที่ซื้อมา <laughs> สิบห้าแดงนะครับ สิบห้าแดงคือพันห้าครับผมอ่าสิบห้าแดงครับ อ่าตัวนี้ยังไม่ได้ออกว่าดีหรือไม่ดีนะครับใครติดตามชมก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าตอนออกจะหมานไหมแต่ผมว่าตัวนี้เลยแหละที่จะหมานนะครับ ต่อมานะครับผม ไอตัวนี้อะไรเอ่ยผมก็ลืมเนาะเพราะว่ามันหลายตัวโพดครับ อันนี้เป็นนก เจ้าแสนนะครับผม บักหาร้อยนะครับ บักแสนนะครับผมแต่ว่าบักหาร้อยซื้อมาหาร้อยนะครับอันตัวนี้เนี่ย <laughs> ซื้อเป็นนกของคนแก่นะครับผมเอ่อบักกุ๊กเดียวนะครับเป็นนกต่อเหมือนกัน อ่าเสียงกุ๊กเดียวเสียงเสียงออกออกเล็กไปหากลางนะครับผมเล็กไปหากลาง ต่อมานะครับผม เพชรอุดรสี่นะครับผมเพชรอุดรสี่นะครับอันเนี้ยเพชรอุดรสี่นะครับจะเป็นนกกุกเดียวนะครับผมนกกุกเดียวตัวนี้กุกเดียวนะครับปีก ปีกจะสีขาวนะครับปีกสนับปีกจะสีขาวนะครับผมดูดีๆนะครับ ต่อมา ตัวโปรดประจำทีมงานนะครับผมนกต่อตัวโปรดเลยนะครับ นี่ก็บอระบือนะครับผม นกเมืองบอระบือนะครับ บักอันนี้บักบอระบือเด้อครับเด้อเอิ้นว่าบอระบือโอ้เปิดกรงไว้อย่าซุ่มออก <laughs> เป็นนกต่อนะครับผมตัวนี้แหละทีเด็ดที่สุดในทีมนะครับผมบอระบือนะครับ อ่าเพิ่นเอานกดีนะครับ แล้วก็จะมี การสองนะครับผม การสองตัวนี้ก็คือนกเมืองกาญนะครับผมการสอง อ่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเพิ่นเทียเอาการสองไว้ก่อนดู ดูการเล่นการอะไร ก่อนนะครับตอนขึ้นก่อนเพราะว่าสั่งมาใหม่เป็นเฉลยนะครับ เป็นเฉลยมาใหม่ๆนะครับ ก็คือบ่ใหม่ดอกประมาณเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นคู่แล้ว คู่เรียบร้อยแล้วประมาณเดือนเดือนกว่าแล้วก็ไม่ใหม่เท่าไหร่เนาะ ต่อมานะครับผมนกหนองบัวนะครับหนองบัวไม่ใช่หนองบัวที่นู่นนะครับหนองบัวที่ร้อยเอ็ดนะครับพอดีอาจารย์เพิ่นต่อมาเป็นเฉลย แต่มันขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะครับผมไปเตะตาก็คือมีคารมมีอหย่างผมก็เลยเอามาเลยนะครับ บ่เว้าหยังหลายอันนี้เจ็ดแดงนะครับ <laughs> เจ็ดแดง เอามาเลยครับพอดีคารมดี มัก สายตาเฮากับหูเฮามัก เฮา มักเฮาก็เอาเลยขอให้มีอีหยังติดกระเป๋าไป <laughs> ก็เอามานะครับคันบ่มีอย่าพึ่งย่านเมียด่านะครับ <laughs> ต่อมานะครับผม อ่าอันนี้นกเฉลยนะครับผมนกเฉลย อันนี้ นกเฉลยนะครับ เพิ่นสิเป็นกุ๊กเดียวนะครับผมตัวนี้นกเฉลยยังบ่ขึ้นปานใดเที่ยเนาะครับ ก็เป็นนกใหม่ถือว่านกใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้การหนึ่งนะครับนกเมืองการอันนี้ก็เฉลยเหมือนกันได้มาจากที่เมืองกาญนะครับ ต่อมาเจ้าการห้านะครับอันนี้ก็เฉลยเหมือนกันเพิ่นขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็คู่แล้วนะครับเริ่มเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เจ้าการสามนะครับ ที่เป็นนกไม้นะครับผม ที่เป็นนกไม้นะครับ อันนี้ อันนี้บักใหญ่นะครับผมบักใหญ่สังเกตโตเพิ่นสิใหญ่นะครับผม นก กุกห้อยนะครับผมห้อยสองนะครับกุกเดียวห้อยสองนะครับผมจะเป็นเสียงออกใหญ่นะครับกลางไปหาใหญ่นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้สองกุก ได้อยู่แถวบ้านเฮานี่แหละ หมู่บ้านเฮาเนี่ยครับตัวนี้โอ้ขึ้นไวครับนะครับตัวนี้ขึ้นไวมากเป็นเฉลยได้มาเดือนกว่านะครับขึ้นแล้วคูแล้ว ขึ้นไวมากนะครับผมนกที่นี่ ต่อมาได้ปุ๊บ นี่แหละ นก นกอ่าหมู่บ้านที่ที่ผมอยู่เนาะครับเนาะที่อ่า ผมอยู่นี่ก็คือได้ตัวได้สองตัว ตัวหนึ่งจะเป็นสอยดาวอีกตัวนี้ก็ ตัวนี้เนี่ยขึ้นไวมากนะครับตัวหนึ่งปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วมันเป็นสอยดาวมันหมุนติ้วๆ <laughs> ก็เลยปล่อยเลยนะครับผม ต่อมานะครับ บักสารคามนะครับผม บักสารคามนี่เป็นนกต่อที่ อยู่กับผมนี่ได้หลายตัวแล้วนะครับได้หลายตัวแล้วครับผม เก่งเก่งตัวนี้เก่งไม่ทิ้งนกครับ อ่าบักสารคาม อันนี้บักใหญ่นะครับผม เจ้าใหญ่นะครับ เจ้าใหญ่นะครับอันนี้ก็เจ้าใหญ่นะครับผม เป็นกุกเดียวนะครับ กุกเดียวเสียงออกเหมือนลูกผสมแต่ไม่ใช่นะครับเป็นนกป่านะครับผม ตัวนี้ รักห่วงมากแต่ไม่ขึ้นสักทีนะครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่ขึ้นสักทีเลยนะครับ แล้วกามา เพชรอุดรสามนะครับผมบักสามนี่เพชรอุดรสามนะครับกุกเดียวนะครับผมเสียงใหญ่นะครับเพชรอุดรสาม อืม ต่อมาก็ บัก หอยนะครับผมบักหอย นะครับบักหอยนี่หมายถึง อาจารย์ทุกท่านคงจะเคยเห็นที่ผมลงลง ในในกลุ่มไปนะครับว่าตัวนี้ที่ผมจะปล่อยนะครับ แต่มีคนติดต่อมาเยอะผมก็เลยเสียดายผมก็เลยไม่ปล่อย เพราะว่าผมปล่อยไปตัวหนึ่งผมให้น้องไปแล้วตัวนั้นดีมากๆนะครับรอรอคำตอบจากน้องอยู่นะครับผมตัวนี้ก็คือเก็บไปก่อนนะครับผมตัวนี้นกต่อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอ่ะตัวนี้ทีเด็ด ยังไม่ได้แนะนำ เดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะครับ มามาชมกันตัวนี้ทีเด็ดอาจารย์ทุกท่านคงจะเคยเห็น หรือว่าไม่เคยเห็นนะครับ ตัวนกตัวนี้ก็เป็นนกดีนะครับ นะครับผม นี่ครับดู ดูดูดูสังเกตดูแข้งนะครับผมดูแข้งเหมือนเหมือนแกจะมีเกล็ดเหมือนเหมือนไก่ชนเห็นไหมครับ นิ้ว นิ้วเกล็ดจะออกมาเหมือนเป็นตุ่มๆที่แบบว่าอ่าเกล็ดมังกรนะครับผมจะ สังเกตดูว่าจะเป็นเกล็ดเมืองมังกรเหมือนมังกรนะครับผมดู ตัวนี้แปลกนะครับผมก็คือผมก็เลยไปเอามาเลยนะครับเพราะว่าไปเห็นแล้วผมชอบผมก็เลยเอามาเลยนะครับเป็นนกกุกเดียวนะครับขันแบบ อ่าเสียงใหญ่นะครับผม คือแปลกตรงนี้ตรงที่ว่า อ่าแข้งแกนะครับแข้งน้องนะครับจะมี อ่าเกล็ดเหมือนไก่ชนหรือว่าเหมือนเกล็ดเหมือนเกล็ดเหมือนมังกรนะครับผมก็เลยเออชอบนกตัวนี้แปลกดีก็เลยเอามาเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมบัดนี้นกใหม่มีสี่ตัวยังบ่ได้แนะนำก็คืออ่าเพิ่นยังใหม่อยู่นะครับผมฝากช่องด้วยนะครับผมฝากช่องฝากช่องน้ำเด้อครับผมอ่ะฝากช่องน้ำนะครับผมแล้วก็ฝากช่องพี่นวัดจัดให้ด้วยนะครับผมก็คือพี่อ่าชายเองนะครับผมอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับก็เพิ่นเป็นพี่ชายนะครับผมฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องผมด้วยนะครับผมชื่อชื่อช่องว่าอ่าพ่อบักทองนะครับผมพ่อบักทองสายดูดนะครับผมฝากช่องด้วยครับที่ YouTube นะครับผมผมกาสีผสมประสานกันก็จะมีนกเขาแล้วก็จะมีเจ้าแมวสองถุงนะครับผมก็คือเจ้าเงินเจ้าทองนะครับผมเจ้าเงินเจ้าทองสองตัวนะครับสองน้องแล้วก็จะมีผสมผสานกับนกเขาแล้วก็การกินการยั้งการเที่ยวคือกันกับพี่อนุวัฒน์นั่นแหละครับผมนะครับอ่ะแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ